ขอต้อนรับเข้าสู่การกล่อม เพื่อให้นอนหลับสบาย กล่อมเพื่อพักใจก่อนนอน แล้ววันนี้ เราจะกล่อม ให้ทุกท่านได้พักจิตพักใจก่อนนอน พร้อมกับการฝึก คิดให้อภัย คนที่นอนหลับยาก ควรต้องฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะก่อนนอน และใช้ลมหายใจ ช่วยเติมความสงบในจิตใจของเรา รับรู้ว่าขณะนี้เรานอนอยู่บนเตียง หรืออยู่บนพื้น และพร้อม ในการที่จะพักจิตพักใจก่อนนอนด้วยการให้อภัย เราจะเริ่มต้นที่การใช้ลมหายใจ ช่วยเติมความสงบในจิตใจของเรา เวลาที่เราหายใจเข้า ให้รับรู้ว่าเรากำลังหายใจเข้า แล้วเวลาที่เราผ่อนลมหายใจออก ก็รับรู้ว่าเรากำลังหายใจออก ให้ทุกท่าน ฝึกการหายใจเข้าออกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ อย่างมีสติ และมีความรู้ตัวทั่วพร้อม ให้สังเกตดูลมหายใจของเรา ให้ลมหายใจของเรานั้นเป็นลมหายใจที่ช่วยให้เรารู้สึกสบาย ลมหายใจเป็นตัวที่เชื่อมโยงระหว่างร่างกายกับจิตใจของเรา ถ้าเรารู้สึกตึงเครียด เราก็จะหายใจเข้าได้ไม่ลึก แล้วก็ยากที่จะผ่อนลมหายใจออกช้าๆได้ แต่ถ้าเราอยู่ในสภาวะปกติ จิตใจสบาย เราก็จะหายใจได้อย่างสบาย ในช่วงเวลาก่อนนอน สังเกตลมหายใจ และใช้ลมหายใจของเรานั้น ช่วยในการพักใจก่อนนอน ใช้ลมหายใจของเรานั้น ช่วยเติมความสงบในจิตใจของเรา เวลาหายใจเข้า ครั้งนี้ลองหายใจเข้าให้ลึกขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึง และช่วงเวลาที่เราผ่อนลมหายใจออก ก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ช้าๆ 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 เสียงนี้คือเสียงที่ชี้นำเท่านั้น ขอให้ทุกท่านเรียนรู้ ที่จะหายใจเข้าออกอย่างมีสติ ระลึกรู้ทุกลมหายใจเข้า และลมหายใจออกของเรา หายใจเข้าออกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ และหากตอนนี้ หากจิตใจของเรา ไปคิดเรื่องอื่นใด ก็ขอแค่รับรู้ แล้วก็กลับมา อยู่กับลมหายใจเข้าและออกของเรา ไม่ใช่เรื่องผิด ที่มันจะเกิดความคิดแวบเกิดขึ้นมาในขณะที่เราฝึกบริหารลมหายใจ แค่เราเห็น และเราก็ดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าและออกของเราเท่านั้น นี่เป็นวิธีที่ดีในการที่เราจะพักใจก่อนนอน เหมือนเราฝึกเว้นวรรคความคิด ช่วงเวลาที่เรามาสนใจ ลมหายใจของเรา เราก็จะปราศจากความคิดใดๆ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม คนที่นอนหลับยาก คือคนที่ไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันขณะได้ เรื่องในอดีต ผ่านไปแล้ว จบไปแล้ว ก็ยังนำกลับมาคิด และคิดวน จึงทำให้หลับยาก เพราะฉะนั้นการฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่กับลมหายใจเข้าและออก จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และควรจะต้องฝึกเป็นประจำ เหมือนเรามาฝึกพักใจของเรา ฝึกเว้นวรรคความคิดของเรา หากท่านใด ยังรู้สึก มีความคิดที่วุ่นวายสับสน อาจจะต้องใช้จินตนาการเพิ่ม ดังต่อไปนี้ เวลาที่เราหายใจเข้า เหมือนกับเรานำพลังแห่งความผ่อนคลายเข้าสู่ทั้งร่างกายและจิตใจ และเวลาที่เราผ่อนลมหายใจออก ให้รับรู้ และจินตนาการว่าลมหายใจออกของเรานั้น ขณะนี้กำลังนำพาความคิดด้านลบ ความทุกข์ ความเครียด ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ นำออกมากับลมหายใจออกของเรา เสียงนี้คือเสียงที่ชี้นำเท่านั้น ขอให้ทุกท่านเรียนรู้ที่จะฝึก อยู่กับลมหายใจเข้าและออกของเรา ฝึกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ และในระหว่างการฝึก ก็ขอให้ทุกท่าน รู้สึก ขอบคุณ กับความรู้สึกสงบที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของทุกท่านณขณะนี้ สิ่งที่โชคดีที่สุดในการมีชีวิตอยู่คือการมีลมหายใจ และในขณะนี้เรากำลังใช้ลมหายใจ เติมความสงบในใจของเรา ต่อไปเราจะฝึกการหายใจระดับท้องบ้าง นำมือวางไว้ที่ท้อง อยู่กับลมหายใจเข้าออกของเรา เวลาที่เราหายใจเข้ารับรู้ว่าท้องของเราขยาย คือท้องของเราพองออก แล้วเวลาที่เราหายใจออกก็รับรู้ว่าท้องของเราค่อยๆยุบลงไป หายใจเข้าออกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ประโยชน์ของการหายใจระดับท้อง ช่วยให้เราหายใจเข้าออกได้อย่างเต็มที่ และนี่คือธรรมชาติ เวลาที่เราหายใจเข้า ท้องของเราก็จะพองออก และเวลาที่เราหายใจออก ท้องของเราก็จะยุบลงไป นี่เป็นอีกวิธีหนึ่ง สำหรับท่านที่ อยากจะมีความสงบก่อนที่จะนอนหลับลงไป คือการมีสติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าและออกของเรา บางท่านมีความคิดวุ่นวายสับสน รู้สึกไม่ดีกับเรื่องราว กับผู้คน เหมือนกับสะสมความเจ็บ สะสมความไม่พึงพอใจ ความไม่ได้ดั่งใจเอาไว้ทั้งวัน เราต้องมาฝึก ปล่อยมันไป การให้อภัยก็คือการปล่อยให้เราไม่ไปจมอยู่กับความรู้สึกที่ไม่ดีเหล่านั้น เรื่องราวทุกเรื่อง มันเป็นอดีต มันผ่านไปแล้ว มันจบไปแล้ว มันแก้ไขไม่ได้แล้ว หน้าที่ของเรา เพียงแค่รับรู้ การให้อภัยเป็นเรื่องที่ต้องตั้งใจ ตั้งใจในการที่จะให้อภัย ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยตัวเอง หรือให้อภัยผู้อื่น คนที่นอนหลับยาก คือคนที่คิดวนกับเรื่องที่ผ่านไปแล้ว คิดวนคิดโกรธกับเหตุการณ์กับผู้คนที่ทำให้เราเสียใจ เศร้าใจ ทุกข์ใจ แล้วก็ยังวนเวียนอยู่กับความเจ็บปวด เสียใจ เศร้าใจเหล่านั้น มีผลงานวิจัยชิ้นหนึ่ง ได้มีการศึกษาและค้นพบว่าการให้อภัยมันดีกับตัวเราเอง ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ เพราะคนที่ไปยึดติดกับอดีตที่ผ่านมาแล้ว ยึดติดกับความโกรธแค้น ที่มันผ่านไปแล้ว มันจบไปแล้ว ยึดติดกับความเจ็บใจ เศร้าใจ เสียใจ ที่มันจบไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว สิ่งเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคเครียด ซึ่งส่งผลเสียทั้งสุขภาพ กายและใจของเรา หน้าที่ของเราคือเมื่อรับรู้ว่าเรากำลังเกิดความคิดแวบขึ้นมา เป็นเรื่องราวในอดีต เป็นเรื่องที่เราทำให้เสียใจ เป็นเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจ แค่รับรู้และดึงกลับมา โดยใช้ลมหายใจ ช่วยเติมความสงบในจิตใจของเรา ถ้าเราให้อภัยใครได้ มันจะทำให้เรารู้สึกเบา โล่ง สบาย การให้อภัยอะไรสักอย่างหนึ่ง เราต้องเริ่มต้นที่การตัดสินใจที่เราจะไม่ไปอยู่กับความรู้สึกแย่ๆตรงนั้น เราต้องตัดสินใจที่จะละทิ้งความรู้สึกโกรธแค้น เจ็บปวด ตัดสินใจเถอะครับ ที่จะละทิ้งเรื่องราวและสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เราเศร้าใจ เสียใจ โกรธแค้น และไม่สบายใจ เราสามารถจัดการมันได้ เราสามารถจัดการความรู้สึกที่ไม่ดีเหล่านั้นได้ด้วยตัวเราเองการให้อภัยไม่ได้หมายความว่าให้ลืม เพราะเราไม่สามารถลืมอะไรได้ แต่เราเรียนรู้ที่จะจัดการและปลดปล่อยจากความรู้สึกที่ไม่พึงประสงค์เหล่านั้นได้ ด้วยการตัดสินใจ และเมื่อเกิดความคิดแวบขึ้นมา เราใช้ลมหายใจในการช่วยเติมความสงบให้เกิดขึ้นในจิตใจของเรา การให้อภัยเป็นการปลดปล่อยตัวเองออกจากความรู้สึกโกรธแค้นชิงชัง ปลดปล่อยตัวเองออกจากความเศร้า ความไม่เข้าใจต่างๆ การให้อภัยคนอื่นก็เหมือนกับการที่เราได้ให้อภัยตัวเอง ได้คืนความสุขความสงบกลับมาในหัวใจของเราอีกครั้งหนึ่ง คนที่ให้อภัยคนอื่น ไม่ได้เป็นคนอ่อนแอ แต่เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็ง แข็งแกร่ง เป็นคนฉลาด และเรียนรู้ในการที่จะจัดการความรู้สึกไม่พึงประสงค์ได้เป็นอย่างดี และไม่วนเวียนอยู่กับเรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว และแก้ไขไม่ได้ การให้อภัยของเรานั้นจะทำให้เราเป็นอิสระ จากความรู้สึกที่ไม่ดีทั้งปวง การให้อภัย ทำให้เราไม่ต้องไปรอคอยคำขอโทษ จากคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่ดี และสิ่งเหล่านี้เมื่อเราปลดปล่อยได้ มันจะดีกับทั้งสุขภาพ ร่างกายและจิตใจของเรา หน้าที่สำคัญอย่างหนึ่ง สำหรับการที่เราจะมีสุขภาพจิตที่ดี ก็คือต้องรู้จัก การปลดปล่อยตัวเราออกจากความรู้สึกที่ไม่ดีให้ได้ เริ่มต้นและตัดสินใจ ในการที่จะให้อภัยในเรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว มันจบไปแล้ว มันดับไปแล้ว สำหรับหลายท่านอาจจะมีความรู้สึก ไม่สงบก่อนนอน เพราะมีบางเรื่องที่เราไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ ก็ขอให้เรียนรู้ในการที่จะให้อภัยตัวเอง ในความเป็นมนุษย์ของเรา อยากให้เข้าใจว่า เราย่อมมีข้อบกพร่อง เราย่อมมีข้อผิดพลาด ซึ่งนี่คือเรื่องธรรมดา ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยทำผิด ข้อผิดพลาดต่างๆของเรา มันทำให้เราเติบโตขึ้น ทำให้เราเข้าใจมากขึ้น ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆเพิ่มมากขึ้น ทำให้เรามีประสบการณ์ในชีวิตเพิ่มมากขึ้น ความผิดพลาดเป็นบทเรียนที่ดี เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เราได้เรียนรู้ และเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้งขึ้น ทำให้เราเป็นคนใหม่ ที่มองโลกด้วยความเข้าใจมากขึ้น และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ฉันปลดปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระ และรู้สึกดีกับความรู้สึกสงบใจที่เกิดขึ้นณขณะนี้ ขณะนี้ฉันให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น และฉันใช้ลมหายใจในการเติมความสงบในจิตใจของเราด้วยตัวเราเองขอให้การหลับครั้งนี้ของทุกท่าน เป็นการหลับดีมีคุณภาพ การหลับครั้งนี้ เราได้ฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจของเรา เป็นการหลับที่เราปลดปล่อยทุกสิ่ง ปลดปล่อยทุกพันธนาการทางความคิด ขอให้หลับดีมีคุณภาพนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ